นี่ก็ต้มหม้อก๋วยเตี๋ยวไปอีกแล้วค่ะ มาเบิ่งกันค่ะ เครื่องเต็มเครื่องเหนียวเพียบๆแซ่บค่ะ อันนี้เครื่องก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยของเรา วันนี้ต้มเนื้อเปื่อยอยู่ประมาณที่ ต้มเนื้อสี่กิโลค่ะ มันล้นหม้อเต็มหม้อก่อนเนาะ แต่เครื่องก็ใส่หมดแล้วล่ะ อืมเครื่องทุกอย่างใส่หมดแล้ว รอให้มันเดือดก่อนผักต้มทิ้งไว้ค้างข้ามคืน ขายพรุ่งนี้เช้า น้ำมันจะนัว อร่อยจ้าก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อย ของแม่ไก่น้อย สูตรเราเองจ้า เราไม่ได้ไปเอาสูตรของใครมา ไม่ได้ไปเลียนแบบของใครนะคะ มีที่นี่ที่เดียวจ้ะ สูตรแบบนี้จ้า หม้อนี้น่าจะพันกว่าบาทค่ะ ราคาอยู่ที่พันกว่าบาทค่ะหม้อนี้ สูตรมีนะคะ แซ่บๆจ้าใครอยากกินเชิญด้วยจ้า